โอเคนะครับผมก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก่อนเลยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกมสล็อตของค่าย
Okay.
PG นะครับผมเกม Fortune Mouse นะครับผม หนูนรกนะเกมนี้ผมแตกมาหลายรอบเลยนะท่านผู้ชมมาก็เหมือนเดิมนะครับผมก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกเท่านั้นนะครับผม มา ลองดูนะครับวันนี้จะรอดหรือเปล่านะครับผม วันนี้ก็อยู่ใน Betflik เก้าหกเก้านะครับ ลองดูนะครับวันนี้ ก็มีงบมาหมื่นเก้านะครับผมวันนี้ bet ร้อยหนึ่งไปก่อนนะคุณผู้ชม โอ้โหส้มอีกแล้ว ส้มกับถั่วนี่ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับผม ลด bet มาหน่อยห้าสิบนะ อืมมา โอ้โหดอกนี้สามร้อยคุณผู้ชม โอ้ยมาอีกแล้วคุณผู้ชมโอ้โหห้าร้อยครับดอกนี้ โอ้ย bet ร้อยหนึ่งเลยดีกว่า โอ้โห ขอสีแดงๆมาเหอะสีแดงๆอะไรก็ได้ ไม่เอาส้มกับถั่วโอ้โห มาอีกแล้วถั่ว อุ้ยโอ้โห โอ้โหวายมาสองตัวนึกว่าจะได้ อือโหยังว่าวอยู่ เออมา โอ้โหสวยงามครับผมดอกนี้ สองพันนะครับ โอ้โหบอกแล้วแดงๆนี่ผมชอบเลยครับผม bet ห้าร้อยไป โอ้โหถั่วมาอีกแล้วครับ เออ สวย มาต่อเพื่อน โยนสักทีเหรอวะ bet ห้าร้อยนี่แหละ เออมาโยนมาโอ้โห หลอกกูอีกแล้ว โห bet ห้าร้อยนี่ใจวิวนะครับ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเกินไป โอ้โหแล้วยี่หมื่นห้า โอ้โหมา bet ห้าร้อยเนี่ยโอ้ยเรียบร้อยคุณผู้ชมดอกนี้โอ้โห อะไรครับเนี่ย ซองแดงๆมาอีกแล้วครับผมโอ้โห สองหมื่นครับผมดอกนี้โอ้โห โอเคสวยงามอีหนู เลิกดีป่ะวะ ไหนๆก็มาเล่นแล้วนะครับผมวันนี้ ลองไปต่ออีกสักนิดนึงนะครับถ้ามันดูดไปเยอะผมก็จะเลิกเลยนะคุณผู้ชมมา ไปต่ออีกสักนิดนึงแล้วกัน ลองดูนะครับผม โอ้ย bet พันหนึ่งดีเลยป่ะวะ bet ห้าร้อยนี่แหละมา โอ้โหเริ่มว่าว bet พันแม่งเลยโอ้ยเรียบร้อยคุณผู้ชมโอ้โห ปรับ bet ปุ๊บแม่งมาเลยครับผมโอ้โหสองหมื่นอีกแล้วคุณผู้ชมโอ้โหดอกนี้ โอ้โหเลิกดีกว่านะถ้ามาอย่างนี้แล้ว โอ้โหดอกละสองหมื่นสองรอบคุณผู้ชม โอเคสำหรับเมื่อคนไหนที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมคงต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะผมเดี๋ยวมาเจอกับผมใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ